สวัสดีครับนะครับมา ขอรับทุกคนนะครับตามคำขอเพลงเลยช่วงนี้เพลง 90 ครับเพลงนางแมวเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ E minor นะครับสายบนสุด แล้วมันจะมี groove เล่นซ้ำๆกันเกือบทั้งเพลงเลยนะครับแล้วก็จะมีท่อนแยกออกมาอีก2ท่อนเท่านั้นเองจะเป็นท่อนก่อนเข้าท่อนฮุกนะแล้วก็หลังท่อนฮุกเสร็จแค่นั้นเอง เพลงหลักๆแล้วส่วนประกอบของลายเบสของเขาจะอยู่ใน E ครับตำแหน่งเล่นแค่นี้ ฟอร์มคอร์ดแค่นี้เล่นแค่นี้เอง จะเล่นบายากนะครับจะเล่นบายากนะฟอร์มคอร์ดจะอยู่แค่นี้ นะครับถ้านับเป็น E ก็1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเปลี่ยนคอร์ด ต่อไปมันก็คือคอร์ด E ที่เล่นวนๆซ้ำๆกันลายเบสจะเล่นแบบนี้ครับ สายเปล่าก่อนนะครับ เล่น E ไหนเหมือนกัน แล้วมาตัว B อันนี้คือฟอร์มของเขานะ นี่คือฟอร์มแรกของเขาที่เขาเล่นมันจะมี2ชุดต่อกันนี่คือฟอร์มที่1ก่อนชุดที่1ของเขาก่อน ถ้าเล่นต่อเนื่องกันกลายเป็นแบบนี้ มันมาข้างบนด้วยสังเกตมุมนี้ดีๆครับ เข้าใจตรงกันอันนี้คือฟอร์มแรกของเขา ฟังดูผิวเผินเหมือนกับเล่นแบบนี้ทั้งเพลงแต่เขาใช้ฟอร์มนี้และไปเปลี่ยนกันท่อนท้ายแค่นิดเดียวนะครับเปลี่ยนกันตรงนี้ครับ แบบแรก แบบที่2ครับเหมือนเดิมครับ ตัวข้างล่างเล่น E B E ดูดีๆนะครับ E E E B D ปิกมา B E ข้างล่าง E A D A ขอด B เล่นความเร็วนิดนึงที่เท่ากันกันเป็น มาใหม่นะครับ แต่ถ้านิ้วเขาเล่นอย่างนั้นผมจะจับยากมากเลยทางนิ้วผมจะเล่นแบบนี้ ผมจะใจตัวนี้ที่นิ้วของผมนะ อย่างนี้เลยอะ จะง่ายกว่านะครับ จะง่ายกว่านะถ้าเล่น2ฟอร์มรวมกันเป็น2นะครับแบบที่1อีกทีนะครับแบบที่1ช้าๆ2โอเคอันนี้ก็คือท่อนนี้เข้าไปต่อไปเข้าท่อน B ว่ะข้าคือยมทูตนะท่อนนั้นครับมันจะมาคอร์ด A ก่อนหลังจากเล่นฟอร์มหลัก เนี่ย2 3 4 G 1 2 3 4แล้วมาที่คอร์ด B ครับ B ท่อนนี้มันจะมีลูกเล่นผมสังเกตดูมือเบสหลายๆคนเล่นเหมือนกันสักคนเลย นะครับแล้ว ห้ามกับบอกว่ากันแต่เราจะมีวิธีใส่ลูกเล่นยังไงให้สวยตรงตีคอร์ด B เดี๋ยวผมก็จะบอกในท้ายคลิปก็แล้วกันนะโอเค เมื่อท่อนนี้นะครับเรามาที่คอร์ด A นะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็เป็นลูกเล่นของเขา คือพูดง่ายว่าถ้าเล่น B ก็คือเล่น B 2ห้องใช่ไหมครับแต่ผมมีลูกเล่นของเขา1 2 1 2นะ1 2 3อ่ะ นะ ถ้าผมเล่นเต็มๆจะเป็นนี้ นะมันจะมีท่อนเว้นไว้ด้วยครับ1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2มันจะมาตัวแรกนะถ้านับจะอันมันจะงงครับถ้าจะให้ดีใช้ความรู้สึกเล่นและเราก็จะใช้ความรู้สึกนั้นกระงกหัวไปด้วยกับทำนอง ครับถ้าเรามัวนับ2 3 4เราจะงงเลยแต่ผมอยากจะให้รู้ว่ามันเข้าตรงนี้เฉยๆถ้าใครงงนะครับ1 2เห็นนะครับมันเล่นอยู่ใน E ตรงนี้เอง เนี่ยมันเล่นแค่นี้เองกลุ่มของเขาเล่นแค่นี้เล่นอยู่ในช่องของบาร์7นะมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สายเปล่ามา E เข้าท่อนใหม่เลยดังนั้นเวลาทริคของผมอันนี้คือในเพลงของเขาจะเล่นอย่าง E นะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2บอกเขาเข้าแล้ว1 2 1 1 2 ตามเม็ดที่ผมเล่นเลยนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะถ้าบอกเป็นโน้ตไปจะดูยากไปดูจำเป็นคอร์ดกลุ่มนี้ผมอยู่กลุ่มนี้เฉยๆง่ายๆเลย1 2 3 4 G 1 2 3มา1 2แบบนี้แต่เวลาผมเล่นไปมันๆไปครับท่อนนี้ขอเจาะนิดนึงนะทริคกันนิดหน่อยถ้าเวลาไปผมมาในท่อนนี้ปุ๊บผมจะใส่แบบนี้เลยครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้โหผมใส่เยอะเข้าไปเลยก็เช่นเดียวกันครับเทคนิคของเราเราบอกได้ว่าคนนี้เล่นเก่งเล่นเหมือนเล่นมาเหมือนอยู่ที่ความสนุกอยากที่อยากจะเล่นมากกว่าอยู่ที่ไอเดียที่เราอยากจะซัดไปหรือว่าอยู่ที่เรา ฝึกซ้อมมาจะผมจะมี อันนี้ก็คืออยู่ที่มือเราเล่น ผมเห็นทุกคนเล่นหลายคนเล่นมาค่อยเหมือนกันผมคนหนึ่งที่ ใส่ตรงนี้ไปเล่นเหมือนกันสักท่อนเลยในท่อนแรกอาจจะเล่นเหมือนเขาอยู่เนาะ อันนี้เขาเหมือนต้นฉบับนิดนึงนะแต่ถ้าเวลาผมเล่นจริงๆอย่างที่ผมบอกไปครับ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่นี่คือมุมนี้แต่ถ้าจากทุก พี่ๆน้องๆอยากจะเล่นนะครับลองโฟกัสมุมนี้ดูน่าจะสนุกอยู่นะครับลองใช้ไอเดียเข้าไปมาอีกท่อนสุดท้ายแล้วครับท่อนสุดท้ายก็เหมือนกับท่อนฮุกเนาะไปไปไปลงนรก เวลาของเธอหมดแล้วนะครับท่อนนั้นก็คือมีต่อจาก E เนาะ เข้า A ครับ2 3 4 1ก็จบที่คอร์ด B ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตัวไปไปต่อไปไปคีย์นี้ดีกว่านะประมาณนี้นะครับถ้าเล่นเต็มท่อนกันจะเล่นเนาะ ไปไปมาไปไป ไปลงนรกของเธอที่รักจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนะโอ้ลองด้วยผมเล่นแบบได้ยากมากท่อนถือว่าเข้าท่อนนั้นเลยนะ ฉันจึงลงโทษเธอ โต๊ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะโต๊ะ นี่ก็ประมาณนี้ครับนะขอโทษทีที่ร้องไปแล้วเล่นไปตัวมาได้ยากว่ะ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะถ้าใครค่าเหลือยังไงหรือว่าอยากให้ผมได้ทักท้วงไหนในเพลงยุค 90 เพราะว่ามันเราเคยเล่นผ่านมาก็ลองทักท้วงเข้ามาครับเผื่อจะเล่นได้หรือว่าอาจจะแนะนำเทคนิคดีๆแบบนี้ได้อย่าลืมครับถ้าเล่นได้ช่วยกัน แชร์หรือว่ากดติดตามผมด้วยกันแล้วกันถ้าใครกำลังติดตามกันใหม่ก็ขออภัยเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ภาษาด้วยก็เรียวกันนะครับผมพยายามที่จะพูดเหนือให้เป็นกลางที่สุดก็แล้วกันออกกลางๆนะโอเคอย่าลืมครับติดตามด้วยกันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ